ร้อนไหมเฮ้ย ตรงนี้ดำๆยังไม่ได้เอาออก
นะ อ่ะขอ
อร่อยไหม
อ่ะ
อ่า
โอ้ยหาวหาวหาวโอ้ย หาว หาวใส่กล้องด้วย ปากอ้ากว้างเลย เมื่อกี้พอเห็นกล้องถ่ายปุ๊บรีบหุบเลยใช่ไหม
ไม่ทันแล้ว
รีบหุบเลยน้องปาย กำลังจะหาวเลย พอเห็นมองเห็นกล้องปุ๊บ เลิกเลย
อ่ะน้ำแม่
<laughs> ตลอดอะคนเนี้ย
น้ำลูกอยู่นู่น
มั่วตลอดอะ
นี่ของแม่
กินของเขาไปมั่ว ดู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  ดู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 
หัวเล็กๆหนูชอบกินทุกอย่าง
เออ ฮะ ยัง
รอก่อน กินนี่ดิ
ไม่เอา จากนั้นก็
เด็กเสิร์ฟ เป็นเด็กเสิร์ฟแล้ว
มันไม่สุก หรือว่ามันไปปิ้งเฉยๆเหรอ
แล้ววันนี้ไปปิ้งด้วย อ่ะ
มันใหญ่ไป
<laughs>
แม่กินน้องก็กินหนูก็ยังกินอีกเหรอของแม่ไหม
เดี๋ยวพ่อจะกินด้วย โบลิ่งชอบกินไก่แต่โบลิ่งนะไม่ชอบกิน
แต่น้องฟิวนะก็ชอบกินน้ำ
ถูกยัง
แล้ว
แม่
แล้ว มาคอยดูพี่เจอหนวดเล็กๆอืมแล้ว
วิธีการกินกินดีๆกินดีๆ ฟันก็หักพอดียิ่งซี่เล็กอยู่ ร้อน ฟันยังออกอยู่เลย ฟันยังขโมงอยู่เลย ฟันยิ่งซี่เล็กอยู่ ดูหน้าด้วย
โอ้โหหน้าโดนถีบมาก โอ้ดู
โอ๊ย
<laughs> ถ้ากินหน้าถีบมาก นะ
อืมน่ารัก
น้องน่ารัก
แม่ไส้กรอกยัง ปลาแซลมอน เฮ้ยนั่นมาดูตรงนี้ปลาแซลมอนเหรอ